สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Extern นอนน้อยอ่าน Paper ครับ ผม Extern บริพัตรหิรัมแพทย์
และดิฉัน Extern ปัญชยาบุญสวัสดิ์กุลชัย
ครั้งนี้ scenario ที่ ห้า Asymptomatic Hernia Watchful Waiting ปะทะ Surgical Repair ใครจะอยู่ ใครจะไป มาดูกันครับ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ขยันอ่าน textbook ก็คงเห็นว่าในชวา Principle of Surgery textbook มาตรฐานของพวกเราทุกคนนั้น จะกล่าวเอาไว้ว่าในผู้ป่วย asymptomatic inguinal hernia การทำ surgical repair นั้นถือเป็น definite treatment อย่างไรก็ตาม การรักษาแบบ conservative treatment นั้น สามารถเป็นที่ยอมรับได้เช่นกัน แต่จะจริงหรือเปล่า เรามีทั้งข้อสนับสนุนและข้อแย้ง มาติดตามกันครับ
ข้อสนับสนุนค่ะ จาก paper ที่ชื่อว่า Watchful Waiting versus Repair for Asymptomatic or Minimally Symptomatic Inguinal Hernia in Men: A Systematic Review ค่ะ จาก Springer Link นะคะ ใน paper ได้กล่าวว่า Inguinal Hernia เป็นภาวะที่พบได้บ่อยจนถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในผู้ชายเลยค่ะ ซึ่งการผ่าตัดนั้นถือว่ามีความปลอดภัย และมี post operative complication น้อยมาก อย่างไรก็ตาม เราสามารถพบ post operative chronic pain ได้จนถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ จึงเกิดคำถามว่าเราควรให้ผู้ป่วยที่ไม่มีอาการเข้ารับการผ่าตัดหรือไม่ค่ะ ซึ่งใน paper นี้นะคะ ได้คัดเลือกผู้ป่วยชายที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ที่เป็น asymptomatic หรือ minimally symptomatic inguinal hernia ที่เข้ารับการรักษาโดย watchful waiting ค่ะ และใน paper นี้นะคะ ก็ได้รวบรวมข้อมูลจากที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น PubMed Cochrane หรือว่า Embase ค่ะ โดยมี เก้า paper เนี่ยที่เข้ากับ criteria ของเรานั่นเองค่ะ และนี่ก็คือ เก้า paper ที่เราได้รวบรวมมานะคะสำหรับใครที่อยากอ่านเพิ่มเติมสามารถ pause และไป search หาเพิ่มเติมได้เลยค่ะ และสำหรับผลลัพธ์นะคะ จะพบว่าผู้ป่วยที่รับการรักษาแบบ watchful waiting เนี่ย ใน สาม ปีแรกจะมีจำนวน หนึ่ง ใน สาม ที่ crossover เข้ารับการรักษาแบบผ่าตัดค่ะ และใน สิบ ปีนั้นมีจำนวน สอง ใน สาม ที่ crossover ไปรักษาแบบผ่าตัดค่ะ โดยสาเหตุหลักนั้นมาจากอาการปวดค่ะ และนี่คือ สี่ paper ที่มีการประมวลผลถึง chronic pain นะคะ ซึ่งเทียบกันระหว่าง watchful waiting และ surgical repair เนี่ย ปรากฏว่ามีผลลัพธ์ที่แตกต่างกันไม่มากค่ะ และใน randomized control trial ของ สอง paper นี้นะคะ จะเห็นว่า post operative complication ของ elective repair กับ crossover group เนี่ย ใน paper นี้คือ ยี่สิบสอง ต่อ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์และใน paper นี้คือ สิบห้า และ แปดเปอร์เซ็นต์ตามลำดับค่ะ และจาก cohort study นะคะ พบว่าการเข้ารับการรักษาในช่วงน้อยกว่า หก เดือน หรือมากกว่า หก เดือนเนี่ย มี post op complication ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์กับ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ตามลำดับค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าการเข้ารับการรักษาแบบ watchful waiting กับการผ่าตัดนั้น มีผลลัพธ์ที่ไม่แตกต่างกันมากค่ะ
สำหรับข้อค้านนั้น ผมเอามาจาก paper ที่ชื่อว่า Unintended Consequence of Policy Change to Watchful Waiting for Asymptomatic Inguinal Hernia ตีพิมพ์ใน อาร์ ซี เอส Annals จุดเริ่มต้นของการศึกษานี้นั้น เกิดจากการที่มี Randomized Control Trial ที่จัดทำมากขึ้น แล้วสนับสนุนการทำ watchful waiting ที่มากขึ้น จนเกิดการเปลี่ยนแปลงของ guideline อย่างไรก็ตาม ผู้จัดทำนั้นคิดว่าการจะดูแลและ follow up ผู้ป่วยให้ได้ระดับเดียวกันกับใน trial นั้น ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ใน real world setting เนื่องจากในสภาพจริงแล้ว แพทย์ที่ดูแลคนไข้ส่วนใหญ่นั้น ก็เป็น จี พี เช่นพวกเรา ไม่ใช่ surgeon ที่เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ และผู้ป่วยที่ lost follow up ก็มีมากมาย จึงตั้งใจที่จะทำ trial นี้ เพื่อทดสอบการรักษาแบบ watchful waiting ใน real world setting สำหรับผู้ป่วยที่จะถูกคัดเลือกเข้า criteria นั้น จะต้องเป็นผู้ป่วยที่อายุมากกว่า สิบแปด ปี ที่ได้รับการผ่าตัดไม่ว่าจะเป็น unilateral หรือ bilateral repair ในช่วงเวลาของการศึกษาครับ Intervention นั้น โดยการรักษาแบบ watchful waiting ได้ถูกนำเข้าระบบของ Birmingham and Solihull Primary Care Trust ในเดือนธันวาคม สองพันสิบ โดยการศึกษานั้นก็จะถูกแบ่งเป็น สอง ส่วน คือเก็บข้อมูลใน สิบหก เดือนก่อน และ สิบหก เดือนหลังเปลี่ยนระบบครับ โดย post operative complication นั้นใช้ระบบ Clavien-Dindo Scoring System ส่วน post operative mortality นั้นเอาจากการเสียชีวิตใดๆก็ตามในช่วง สามสิบ วันหลังการผ่าตัดครับ ผลลัพธ์นั้นจะเห็นว่าผู้ป่วยได้รับการทำ emergency surgery มากขึ้น หลังจากมีการเปลี่ยนนโยบายครับ จาก สามจุดหกเปอร์เซ็นต์เป็น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์นอกจากนี้แล้ว ในผู้ป่วยที่ทำ emergency surgery นั้น จะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิด complication จากเดิม สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็น สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์และ major complication ที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ไปเป็น เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์และยิ่งไปกว่านั้น คือเพิ่ม post operative mortality จาก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็น ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่า แม้จะมี trial ที่บ่งบอกว่าการทำ watchful waiting ในผู้ป่วย asymptomatic inguinal hernia นั้น ไม่ได้ส่งผลให้เกิด complication ที่มากกว่าการทำ elective surgery แต่ว่าการจะทำให้ได้ผลเช่นนั้น จะต้องทำการ follow up ให้ได้มาตรฐานเหมือนใน trial นั้นๆไป ดังนั้นแล้วเรามาดูคำถามถัดไปกันว่า เราจะต้อง refer ผู้ป่วยมาผ่าตัดหรือไม่ จริงๆ แล้วการผ่าตัดซ่อม inguinal hernia นั้น เป็นการผ่าตัดที่ general surgeon สามารถทำได้ จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง refer แต่หากในโรงพยาบาลของท่านไม่มีหมอศัลยกรรม และไม่มีแพทย์ที่เพียงพอสำหรับการ follow up ที่เหมาะสมเหมือนกับใน trial การ refer ไปรักษาให้รับการผ่าตัดเป็นทางเลือกหนึ่งที่ดี เพื่อลด emergency surgery risk ครับ
เดี๋ยวนี้อะไรๆก็โควิดเนอะบริพัตร
ใช่เลยครับปัญชยา
ดังนั้นเพื่อไม่ให้ตกเทรนด์เรามาดูคำถามถัดไปจากทางบ้านกันดีกว่าค่ะ โควิด สิบเก้า pandemic และการฉีดวัคซีนโควิด มีผลต่อโรคไส้เลื่อนและการรักษาอย่างไรคะ จาก paper เรื่อง International Snapshot Study Exploring the Impact of โควิด สิบเก้า on Elective Inguinal Hernia Repair จาก British Journal of Surgery พบว่ามีเคสที่เข้ารับการผ่าตัดลดลงอย่างน้อย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวค่ะ และสัดส่วนของผู้ที่เข้ารับการผ่าตัดเป็น older patient with comorbidity และ asymptomatic inguinal hernia เนี่ยลดลงจาก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ จะเห็นได้ว่ามีสัดส่วนในการผ่าตัดผู้ป่วยที่มีอาการเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ
สำหรับแนวทางของการฉีดวัคซีนและการผ่าตัดนั้น มีอยู่หลายแนวทางครับ แต่ว่าในวันนี้จะเอาแนวทางที่ได้รับการแนะนำมาจาก Mayo Clinic นะครับ โดยไม่แนะนำให้มีการฉีดวัคซีน เจ็ด วันก่อนทำการผ่าตัด เนื่องจากว่าจะทำให้มีไข้ขึ้นได้ และทำให้ไม่ทราบว่าไข้ที่เกิดนั้นเป็น complication จากการผ่าตัด หรือเป็นไข้จากตัววัคซีนกันแน่ครับสำหรับวันนี้จะได้รับความรู้หรือไม่ได้ก็ตาม พวกเราก็ขอลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ